อ่ากินขอบคุณฮ้อนแม่สั่นอิ่มแน่แล้วก็เขาจะลัดไปทางนี้นะครับ จะไปบ้านโนนศิลาเนาะจะตรงไปทางนี้จะไปโพเอ่อทางทุ่งหลวงนะครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นนี่ วัดบ้านโนนศิลานะครับ เออ เดี๋ยวเขาจะพาแวะวัดป่าหนองโงงเนาะ ทางนี้ก่อนบ้านโนนศิลานะครับ โอ้พอตอนเที่ยงในแดดเริ่มร้อนแน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เออ อ่า นี่นะครับ แล้วจะเลี้ยวไปวัดป่าหนองโงงนะครับ อ๋อ วัดป่าดงเย็น อ๋อแถวนี้เป็นตำบลทุ่งหลวงละ อ่า เยอะ ก่อนนะครับเออครับ มีรถผ่านมาอยู่ เออ โอ้ต้องต้องระวังหลุมเนี่ยจักหน่อย <laughs> เอาเอาเอา ว้ายหลุมหลุมหลุม <laughs> เดี๋ยวจะเลี้ยวไปวัดนะครับวัดวัดป่าหนองโงงเนาะ นี่ที่ว่าน ไอพี่น้องเพิ่นว่านี่บ้านญาติหนูนี่นะครับ ที่ว่าบ้านไม้งามๆอยู่นี่เนาะโอ้คิดฮอดบ้านสมัยตะกี้นะครับ เป็น กองตารางนอนเล่นอยู่กองตารางเย็นๆนะครับนี่ เอ้ยบ้านไทยอีสานดั้งเดิมของเฮากันจังซี่แหละเนาะนี่นะครับบรรยากาศดีนะครับ เอ้ย งามๆเอา เดี๋ยวเราจะไปต่อที่วัดป่าหนองโงงนะครับ จะถึงแล้วนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม <coughs> วัดป่าหนองโงงนะครับน้อง เออ บรรยากาศร่มรื่นนะครับต้นไม้ใหญ่เยอะเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นพระพุทธรูปไม้ไผ่สานองค์ใหญ่นะครับ นี่ โอ้โห ลมเย็นสบายนะครับ พระพุทธรูปไม้ไผ่สานองค์ใหญ่นะครับตั้งเด่นเป็นสง่านะครับนี่ ที่วัดป่าหนองโงงนะครับบ้านโนนศิลานะครับพี่น้อง บรรยากาศเงียบสงบนะครับเขาเคยพามา มาชมแล้วเทื่อหนึ่งเนาะแต่ว่าก็เอาผ่านมาก็เลยได้แวะไหว้ท่านแน่สักหน่อยเนาะพี่น้อง ครับ ไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับนี่ เออมีพอมีโฮมให้จอดรถนี่นะครับสาธุนะครับ งดงามมากเลยนะครับจะเป็นพระพุทธรูปสานด้วยไม้ไผ่นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ยังไม่ได้มีงานมีอย่างเนาะก็เลยแบบว่าดูเงียบเงียบเงียบสงบนะครับ ก็จะเป็นลานกว้างนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับสาธุ นี่ สาธุ สาธุงดงามมากนะครับ <coughs> จะเป็นพระพุทธรูปใช้ไม้ไผ่สานนะครับโอ้เป็นเหตุองค์ใหญ่ เป็นไม้ไผ่ทั้งองค์นะครับประดับกระจก ประดับสีนะครับอ๋อ ทาสี นี่ถ้าเขามาเมืองใกล้ๆก็จะเป็นเห็นว่าเป็นไม้ไผ่สานนะครับพี่น้องนี่ ไม้ไผ่สานจริงๆเลยนะครับแล้วก็ทาสีเนาะ ติดกระจกนะครับ อ่าตกแต่งก็เอาปูนปั้นแต่งนะครับพี่น้องโอ้สวยงามสวยงาม สาธุนะครับเนี่ย <coughs> ขึ้นมายืนทางนี้กัน ลมเย็นดีนะครับอ่า สาธุนะครับได้พาพี่น้องมาไหว้มาเห็นแล้วเนาะนี่นะครับ อืมสวยงามสวยงามงดงาม อ้าวเขาเลี้ยวมาทางบ้านต่างคำนะครับพี่น้องเลยบ้านทุ่งหลวงมานะครับ ก็เลยเอาเอาเอาบ้านต่างคำในมือนั้นไม่ได้แวะมาเดี๋ยววันนี้เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับบ้านต่างคำวิทยานะครับตำบลเหล่าต่างคำจ้านะครับ อ๋อก็เลี้ยวเข้ามาในซอยบ่อไก่นะครับ แยกจากเส้นหลักนิดนึงเนาะนี่ อันนี้คือบ้านต่างคำวิทยานะครับโอ้เป็นเป็น ชื่อเหมือนโรงเรียนเลย บ้านต่างคำจ้านะครับ โอ้ บ้านอยู่กันเต็มเลยนะครับ หมู่บ้านใหญ่นะครับหมู่บ้านใหญ่ เออมันคือสิออกไปเกี่ยวเข่ากันต้องเงียบๆครับ อืมอันนี้เป็นร้านค้า ร้านค้าประจำหมู่บ้านเอา รถเข้าไปก่อน ร้านค้าร้านส้มตำ บ้านต่างคำนะครับ ร้านบัวทองการค้าอืม โอ้มีร้านซ่อมรถใหญ่ อ๋อมีสถานีตำรวจด้วยไฮโซ Police Station They have police station too สถานีตำรวจภูธรเหล่าต่างคำนะครับพี่น้องอูอลังการงานสร้างเลยนะครับ ฟ้าแล้วก็ที่สถานีตำรวจจะมีข้าวด้วยนะครับ โอ้ ดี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 เอา ขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชม โครงการนาข้าวสภ.เหล่าต่างคำนะครับ สาธุนะครับโอ้พระพุทธรูปหยก งามงามงาม อ่าจะเป็น สถานีตำรวจเหล่าต่างคำนะครับมีต้นอยู่ ต้นบักม่วงเนาะต้นบักม่วงใหญ่ ขออนุญาตบุกสถานีตำรวจ พื้นที่กว้างขวางนะครับนี่ จะเป็นสถานีตำรวจภูธรเหล่าต่างคำนะครับอ่ะ เลาะกันต่อนะครับเลาะกันต่อโอ้บรรยากาศน่ารักดีมีซุ้มถ่ายภาพนะครับ ซุ้มถ่ายภาพที่สภ.เหล่าต่างคำ โอ้แต่ว่าดีนะมีมีนาข้าวด้วยโครงการนาข้าวสพเหล่าต่างคำนะครับเดี๋ยวจะเพิ่นก็สิได้เกี่ยวข้าวละจัก นี่ละอ่ะ อ๋อแต่ว่าป้ายเพิ่นใหญ่อลังการ ป้ายใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้รถขายอย่างนอ อืม อ๋อคนขายข้าวเมา เสียงกับบริเยินไม่รู้ว่าขายอย่างขายข้าวเมา เสียงเป็นตะเมื่อยแท้นอข้าวเมา เอาบ้านต่างคำเอา พาเลาะเลาะเลาะเดี๋ยวสุดบ้านก็จะวนออกแล้วล่ะครับ โอ้ทางนี้ร้านค้าหลาย มีร้านก๋วยเตี๋ยว บ้านเหล่าต่างคำ วิทยา อ่า จ้าเอา สิได้ไปฮอดสุดแล้วเนาะเพราะว่าเขาสิวนออกไปทางหนองคาย ครับ จ้า